ตอนนี้เราก็ได้แหนบแล้วนะฮะ ซึ่งเราจัดทรงนี้ให้ครับ เป็นแหนบชุดบนประมาณ สามแผ่นหนาๆนะครับ อันนี้เป็นแหนบติดรถเขา สิบหก มิล เราเสริมใหม่ ยี่สิบ มิล สองแผ่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแหนบสองงอให้ใหม่ นะครับ เนื่องจากแหนบสองงอของเขานั้น ไม่ตรงรุ่น แล้วก็แหนบกัดกันมากเลยนะครับ ทำให้เกิดเสียงดังมาก เราก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ คันนี้เป็น สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบสอง นี่แหละนะครับ ก็เป็นรถรุ่นใหม่นิดนึงนะครับ แหนบเราจะจัดให้ smooth กันแบบนี้ครับ คือทุกตัวต้องโค้งแล้วก็สนิทกันนะฮะ ชุดบนเราก็ตัดไล่ระดับให้ หัวแหนบจะได้ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยด้านหลังเราก็จะไม่ตัดเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เราทำการดัดโค้งแหนบชุดบนให้นิดนึงนะครับ แหนบก็จะอยู่ทรงนี้นะฮะ ซึ่งแหนบเก่าตัวสองงอของเขาเนี่ยมันกัด กับตัว แหนบหูนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเสียงดัง นะซึ่งใช้ไม่ตรงรุ่นก็ไม่ได้นะ ถ้าใช้ไม่ตรงรุ่นปุ๊บมันจะกัดกันเสียงดังมากเลยนะฮะ อันนี้ก็ถอดออกนะครับ จะเป็นแหนบ ตัวที่ช่วยรับน้ำหนักถอดออกทั้งคู่เลย ตัวนี้ถอดออกนะครับ เห็นไหมฮะ ถอดออกแหนบ แหนบสองงอของเขาโดนกัดเยอะ ให้ดูครับ นี่ฮะ ถ้าใช้ไม่ตรงรุ่นมันจะ กัดกับแหนบ หูของเรานะฮะ แล้วก็ทำให้เกิดเสียงดังด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย โดนกัดหนักมากนะฮะ คันนี้โยกตอนแรกนี่ดังอินแอดอินแอดอินแอดเลยนะ เราทำการ ใช้แหนบชุดบนเอาออก สองแผ่นนะครับ แล้วก็ ใช้ชุดนี้เข้าไปแทน ชุดนี้ก็จะเป็นแหนบชุดบนประมาณสี่แผ่นมีขั้นกลางหนึ่ง เพื่อให้รถเบานั้นขับนิ่มตามปกติ แล้วก็ให้เหลือระหว่างช่วงเด้งกันนิดหน่อย เสริมเข้าไปใหม่ ใช้แหนบสามมิลนะฮะ ยี่สิบมิลข้างละสอง แล้วก็สิบหกมิลของติดรถก็มีมาอยู่แล้วนะครับ เราจัดแหนบ แบบนี้ก็จะเป็นแบบสองเวอร์ชันทำงานรถเบา รถเบาจะทำงานกับแหนบชุดบนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น รถหนักก็จะทำงานกับแหนบชุดล่างด้วยนะฮะ ก็คือทำให้มีช่วงเด้งระหว่างรถเบากับรถหนักนิดนึง ทำให้เหลือช่วงเด้งนิดหน่อย รถเบาเราจะได้ขับนิ่ม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ แหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ ดัดโค้งให้นิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้หัวแหนบต่ำ ตัว สองพัน ยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไม่ดัดแหนบหน้าช่วยบางทีหัวแหนบเขาจะต่ำง่ายนะครับ แต่มีวิธีแก้นะ วิธีแก้แบบง่ายๆเลยคือไม่อยากให้หัวแหนบต่ำก็ดัดประมาณสักหนึ่งนิ้ว หรือไม่ก็เจาะรูหูแหนบหน้าใหม่นะครับ เจาะย้ายเขาขึ้นไปอีกนิดนึง หัวแหนบเขาก็จะไม่ต่ำละ แล้วก็ถ้าอยากให้รถเตี้ยเราก็เปลี่ยนตรงเตงหลังให้สั้นลงเป็นสามนิ้วครึ่งนะครับ แต่กล่องโหลดเนี่ยนะครับคือไม่อยากให้ใส่ ถ้าเราใส่กล่องโหลดแล้วเนี่ยนะครับ รถเราเนี่ยมันโหลดจริง มันสวยจริง แต่เวลาเราไปบรรทุกแล้วเนี่ย ช่วงระหว่างนั่งเพลาของเขามันมีขีดจำกัดนึกออกไหมครับ ถึงเราจะตัดลูกยางหา มันก็ยังมีขีดจำกัดอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราโหลดด้วยวิธีการใช้กล่องโหลด มันก็ได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นรถที่วิ่งพื้นเรียบอย่างเดียว โดยที่ ไม่ค่อยได้เจอลูกระนาด ไม่ค่อยได้เจอพวกสันเนินต่างๆ อย่างเงี้ย เพราะว่าเต้าแหนบต่ำเนี่ยมันจะทำให้ไปติดพื้นง่ายนะครับ อย่างเช่นลูกระนาดอย่างเงี้ยก็จะไปติดง่าย ดังนั้นเวลาที่ ถ้าจะนำรถเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใส่กล่องโหลด เพราะว่า ตัวเต้าแหนบเรามันจะต่ำ นะครับแล้วยิ่งเสริมแหนบเยอะ นะยิ่งเสริมแหนบมากเนี่ยเต้าแหนบก็ยิ่งต่ำลงไปมาก และยิ่งใส่ล้อสิบสี่ด้วย แต่คันนี้เป็นล้อสิบห้านะ ถ้ายิ่งใส่ล้อสิบสี่ด้วยเต้าแหนบยิ่งต่ำง่ายนะครับ ถ้าเราใส่ล้อสิบห้าก็ดีนิดนึงเพราะว่าแก้มยางเขาสูง นะครับล้อสิบห้าเต้าแหนบก็จะไม่ต่ำสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นล้อสิบสี่นี่ไม่ได้เลย ถ้าล้อสิบสี่นี่เต้าแหนบต่ำแน่นอนนะครับ ถ้ายิ่งเสริมแหนบเยอะนะครับ แล้วยิ่ง โหลดด้วยใช้กล่องโหลดแล้วนะครับ ตัวเต้าแหนบเรามันก็จะต่ำลงไปเยอะ ดังนั้นเวลาที่เราปรับแต่งรถเนี่ยเราก็ต้องดูหน้าเสือของเราด้วยว่ารถเราจะเอาไปใช้งานอะไรนะครับ เอาไปวิ่งแบบไหนเอาไปวิ่งเข้าตามที่ต่ำๆที่สูงๆ หรือไม่ก็มีสันเนินลูกระนาดอะไรเยอะไหมอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องคอยดูเนาะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราเอาไปใช้งานแล้วมันใช้งานไม่ได้ก็ต้องมานั่งแก้รอบสองนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่า ให้ ทำเป็น รถทรงคล้ายๆ standard นะฮะแต่ว่า ให้ลองใช้ดูก่อน ถ้าอยากจะให้ย่อกว่านี้ก็แค่เจาะหูแหนบหน้า หรือไม่ก็เปลี่ยนตรงเตงหลังเป็นตรงเตงสั้นแค่นั้นรถก็ย่อแล้วครับ ก็พูดง่ายๆว่า เราย่อประมาณสักให้ซุ้มเหลือประมาณสักห้านิ้วกว่าๆมันก็โอเคแล้วครับ มันก็วิ่งได้บรรทุกได้ แล้วก็เดี๋ยวเราตัดลูกยางให้ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อจะให้เขามีช่วงเด้งมากขึ้น เพราะว่า แหนบเราคันนี้ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะไปแบกสามตันจริงๆเนี่ยก็อาจจะ พอไม่พอแหล่นะครับ เพราะว่า เจ้าของรถเขามีแหนบสิบหกมิลมาแล้วหนึ่งแผ่นเราก็เอาเสริมเข้าไปนะครับ นี่ จะอยู่ประมาณตรงนี้ โอเค เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะคันนี้ใช้ตรงเตง แบบอาจจะระบีได้นะครับ เป็นตรงเตงก็น่าจะ size standard นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบเนาะ จัดทรงรถของท่านก็มาที่นี่ได้นะฮะเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขฮะไม่ว่าจะเป็นแหนบกัดกันเสียงดัง นะครับคันนี้ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับนะฮะเราโยกรถนี่โหแหนบกัดกันเสียงดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดเลยนะครับซึ่งแหนบตัวสองงอตัวนี้ไม่ไม่ใช่ตรงรุ่นของเขานะครับแล้วเขาก็ดัดมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ตรงรุ่นปุ๊บคุณดูนะเวลาที่ รถเรา วิ่งหนักๆยิ่งกัดกันมากนะครับยิ่งถูดังมากนะครับ ให้ดูครับ เห็นไหมครับ แหนบก็จะแบบโอ้โหกัดกันเสียงดังมากโยกรถตอนแรกนี่ก็ต้องบอกว่าเสียงดังมากเลยแหละนะฮะ ดังนั้นก็ชุดนี้นะครับที่เขาเสริมมาสมัยก่อนที่เขาเสริมกันเนี่ยนะฮะเสริมแหนบแผ่นนี้มาเนี่ยนะครับหรือว่ารถเพื่อนๆคนไหนที่มีแหนบแผ่นนี้เนี่ยนะฮะ แหนบแผ่นนี้เขาก็จะยาวมาตรงนี้นะนี่แหนบยาวมาสุดแค่นี้นะเห็นไหมฮะก็จะเสริมมาชิ้นเดียวชิ้นนี้ มันก็ช่วยรับน้ำหนักได้นะครับ แต่บางทีเราวิ่งตัวเปล่าเบาๆเนี่ยอาจจะมีแข็งนิดหน่อยนะครับ ด้วยความที่รถกระด้างเจ้าของรถก็อยากให้รถนิ่มในขณะที่ขับเบานะฮะก็ลองมาเปลี่ยนเวอร์ชันแหนบเป็นสองชั้น นะครับเบาก็ใช้แหนบชุดบนทำงานอย่างเดียวหนักก็ใช้แหนบกระดานชุดล่างช่วยรับน้ำหนักนะครับ ตัวตัวนี้เขาจะมีความกระด้างมากกว่า แต่เขาก็ช่วยรับน้ำหนักได้นะครับ หลายคนก็เปลี่ยนนะครับหลายคนก็มาเปลี่ยนออกนะครับแล้วก็มาใช้เป็นแบบ แหนบชุดประมาณ คล้ายๆแบบนี้คือเหมือนสองเวอร์ชันทำงานสองเวอร์ชันแหนบชุดบนเราก็จะทำงานอยู่กับแหนบชุดนี้ นะครับ แหนบชุดบนจะทำงานชุดเดียว ในขณะที่รถเบา ถ้าแหนบชุดล่างเวลาที่รถหนักลงมาแล้วมากดกับแหนบกระดานชุดล่างแหนบชุดล่างจะช่วยรับน้ำหนักได้อีกรอบหนึ่ง เวลาเราวิ่งเบาก็ใช้แหนบชุดบนชุดเดียวพอมันก็จะได้นิ่มครับ แล้วก็ส่วนสายรัดอะไรต่างๆนานาเราก็เอาออกหมดเลยนะครับเพราะว่าไม่ให้มันเกิดเสียงดัง เพราะบางครั้งเหล็กรั้งแหนบเนี่ยนะครับเหล็กรั้งแหนบมันบางทีมันอยู่อย่างเงี้ย เหล็กรั้งแหนบเรานะครับบางทีถ้าแหนบบิดนิดหน่อยเนี่ยนะครับ แหนบไอตัวเหล็กรั้งแหนบมันก็ไปถูกับแหนบชุดบน พอไปถูกับแหนบชุดบนปุ๊บมันก็ทำให้เกิดเสียงดัง นะฮะ ผมก็เลยไม่เลือกใช้นะครับก็จะไม่ใช้เหล็กรั้งแหนบตรงนี้ ก็จะเอาเป็น ใส่เหล็กรัดแหนบแทนเหล็กรัดแหนบก็จะครอบตรงตัวเต้าแหนบนะครับหรือว่าครอบใกล้เพลา มันก็จะ ป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าแหนบมันบิดนิดหน่อยมันก็จะไม่เกิดเสียงดังแต่ถ้าเราใส่เหล็กรั้งแหนบเข้าไปแล้วนะครับเป็นประมาณนี้นะครับมันก็จะเกิดเสียงดังได้ผมก็เลยไม่ใช้ครับ โอเค ให้ดู เหล็กรัดแหนบก็จะประมาณนี้ครับเหล็กรัดแหนบให้ดูครับ ของเราก็จะประมาณนี้นะครับใส่ตัวเหล็กรัดแหนบเข้าไป มันก็จะช่วยป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดได้ในระดับหนึ่งนะครับใส่ด้านนี้ก็ได้ หรือจะใส่ด้านนี้ก็ได้นะครับรถบางรุ่นที่มันติดด้านล่างเราก็ใส่ด้านบนครับจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับใส่ตรงใต้ ใกล้ๆตัวเต้าแหนบเรานะครับ ของผมหนานะครับนะฮะทั่วๆไปบางครั้งเขาจะใช้บางแต่ผมไม่ได้ใช้ผมใช้หนานะครับ ของผมหนาเลยเอาอย่างหนาอย่างดีเลยนะครับแข็งแรงแน่นอน ตัวเหล็กรัดแหนบอ่ะเดี๋ยวฝากติดตามชมแล้วกันคันนี้นะฮะ